ขยะล้นเมืองคือปัญหาที่หลายเมืองกำลังประสบอยู่ณขณะนี้ แต่ปัญหาที่ยิ่งใหญ่กว่าการมีขยะกองโต คือการทำลายด้วยวิธีการเผา เพราะส่งผลให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาล ซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ภาวะโลกร้อนนั้นทวีความรุนแรงมากขึ้น ประเทศเยอรมนีคือตัวอย่างของการจัดการปัญหาขยะ ด้วยการให้ความสำคัญกับการแยกขยะจากต้นทาง นั่นก็คือขยะจากบ้านเรือน เมืองเนินเคอร์เช่น คือเมืองที่ใช้เวลากว่า 10 ปี ในการรณรงค์แยกขยะด้วยวิธีการง่ายๆ คือการแบ่งสีถังขยะตามชนิดของขยะ เช่น สีน้ำตาลคือขยะเศษอาหาร สามารถนำไปทำปุ๋ยหมัก ถุงละ 40 ลิตร ขายได้ 150 บาท ช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมี สีน้ำเงินคือขยะกระดาษที่สามารถนำมารีไซเคิลเป็นเยื่อกระดาษ ขายได้ 3,700 บาทต่อตัน ช่วยลดการตัดไม้ทำลายป่า สีเขียวคือขยะจากแก้ว สามารถส่งต่อไปยังโรงหลอม เพื่อนำมาผลิตเป็นภาชนะใหม่ได้อีกครั้ง สีเหลืองคือขยะพลาสติก สามารถนำมาผ่านกระบวนการผลิตเป็นเม็ดพลาสติกขายได้ 4,000 บาทต่อตัน จากผลสำเร็จนี้ เมืองเนินเคอร์เช่นทำให้ขยะ70%จากจำนวนทั้งหมด สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง ในความเป็นจริง การแยกขยะเป็นเรื่องใกล้ตัวและทำได้ง่าย แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยาก คือจิตสำนึก ซึ่งดูเหมือนว่าจะใหญ่กว่าปัญหาขยะล้นโลกเสียอีก